ຢ່າຍິງຍາວກັບກະເປົາລິງຊຸບ ຢ່າຍິງຍາວກັບກະເປົາລິงຊຸບ
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
ຢ່າຍິງ ยาว ลิงซุบ เออ
เอาไหมอย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง
จะกี่แบบมา
เอาไหม
จะกี่เดียวจะกี่แบบมากัน อลิสาเป็นคนทึก
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงซุปผู้ชนะมาถือดีแต่ผากเลยเหรอผู้ใดแพ้ผู้นั้นถือดีแต่ผากเลยเหรอเอามามาอย่ายิงยาวก่อน
เลย เดี๋ยว
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงซุปดีเท่ากันอย่ายิงยาวปากกระโปดก็ค่อยเจ็บหลังท้องอย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงซุป อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงซุป อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง ยิงเอาออกมาทำไมมือ ยิงซุป อย่ายิง เออ
วันนี้ไม่ได้แห่เลยไม่ได้หึหน้าผาก
กับบุยเพลถูก เอาจ่ายยิงยาวยิงยาวบุได้ถูกมั้ง
เจ๊กี้ขี้โกง
ขี้โกงเมื่อไหร่ เดี๋ยวขี้โกงเมื่อไหร่
ขี้โกง
มันจะกี้ขี้โกงเมื่อไหร่ยังมาทำไมเนาะ มายิงยาวดิ
แต่ดีแย่
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงซุป
กับมาลี
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงซุปนี่พอกัน อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิง ยิงยิงชุบ
เด็กขี้โกง
ขี้โกงเมื่อไหร่ฮะ ฮะ เดี๋ยว ถามก็ว่าขี้โกงเมื่อไหร่
ขี้โกงมันไหนก็ขี้
ขี้โกงเมื่อไหร่
อืม
แม่จ๊อกกี้ไม่ได้ขี้โกงเด้ออลิสานะขี้โกงอ่ะอลิสามาเห็ดบ่ถูกนะ
เป็นเจ้าเกียอะไรเจ้าขี้โกง
อลิสานะ
อยากแก้ อะไรบ่ลงนี่ เจ้าเกียก่อน
อลิสานะเฮ็ดยายิงยาวบ่ถูกนะอลิสาบ่เป็นเอามาเอายายิงยาวตะหน้ากล้องนี่ มายายิงยาวปากกระเป๋ายิง ซุปเอ๊ะมันจะเกะกับซุป เอาไหมยายิงยาวปากกระเป๋ายิง ซุป สบายดีทุกคนวันนี้อลิสา
อะไรค่ะ
อลิสาอยู่เฮือน โอ้ย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ ช่องจ๋อกกี้วีเวอร์เด้อฝากกดติดตามช่องจ๋อกกี้วีเวอร์เด้อ
โดยก็จะตามว่าอลิซาแหละแต่บรรยากาศการนี้อลิซาเดี๋ยวจะขอลาไปก่อนนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดให้ทุกคน
เป็นวันนี้
ลูกของหนู ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะกิ้งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ ทำคลิปต่อไปเย้บ๊ายบาย
ใจ บ๊ายบาย
ให้ดีครับ อันนี้มันแม่ อันนี้มันลูก แม่จ็อกกี้เด้อ อันนี้อลิสาเด้อ โอ๊ยโอ๊ยตายแล้ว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 
อ่ะยังก็เป็น